กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอาอาป่าลุงสมองสุบอนสุขุสุขคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องสานีป่าเด้อ เอ้าตื่นเบิดเมื่อนี้เฮาก็สิไปอั่นส่งเด็กๆไปโรงเรียน
สวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุงเราจะมึงกำลังจะไปโรงเรียนแต่ป้าจะมีไปส่งหรือป้าลุง
ไปส่งกับน้องอาเนยอัดสี่เลยพี่น้องเอ้ย มีสิ่งเป็นสิ่งเลยเมื่อนี่นะ
เป็นจริง
อืมสิ่งเป็นสิ่งอาเนยสิไปยังลูกสิไปโรงเรียนบ่
เออ
น้องอาเนยก็สิไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย อาเนย
แล้ว
ไปโรงเรียนอันนี้จีเทือละบ่ลูกน้ำเทือละบ่
เออ เออแล้ว
ข่าวได้เทือละบ่
โดย
มาแรงพระสิไปหาบเอาเนาะ เพราะว่ามันก็ใกล้เติบพี่น้องทางไปโรงเรียนนะเพราะว่าขั้นชายอัน
โดย กินเขา
ร้านย่างไปก็คือสีไก่อีต้นศาสตร์พี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยสิไปไปส่งเนาะเฮาก็ไปส่งคู่มืออะไรพี่น้อง
อยากไปโรงเรียน
ไปว่าเฮาก็ไปส่งไปหลับนั่นแหละ
ไปโรงเรียน
เพราะว่าโรงเรียนอยู่ไกลเนาะบ้านน้อยมันบ่มีโรงเรียน บ้านสิบสามหลังคาเฮือนมันก็เลยบ่มีโรงเรียนพี่น้องเอ้ยต้องไปเรียนอยู่บ้านอื่นเนาะ ไปเรียนอยู่บ้านใกล้เคียง ไปเด้อจ้าบ้านนี้ยันสวยโรงเรียนเด็กๆแล้วเฮาก็สิไปก็เด้อท่านผู้ชม ไปจ้า
กำลังไปป้าลุงตอนนี้
กำลังไปกำลังไป
อันนั้นก็คือหมู่บ้านนะเนาะป้าลุง ยังทันเลยวิทย์หมู่บ้านเฮาเนาะ ป้าจะมีคนขับรถป้าลุง้
โอ น้องพบกัน โอ้พ่อจัดเออ
มากันสี่คนป้าลุงน้องอเนยกับมานำ น้องอเนยก็อยากมาส่งน้ำป้าลุง
น้องอันนั้นก็เป็นโต จ้า
นั่งหนาน้องอเนยได้ยินแต่เสียงป่า
ไปต้องหนาไปเปิดก็ได้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ้านเฮาสิ
ป้าลุง
สิอยู่ป่าอยู่โคกหลายเนาะ ขนาดขี่มาเรื่อยๆก็ยังบ่เห็นฮอดอัน ยังบ่เห็นฮอดหน้าไผบ่เห็นฮอดเฮือนไผเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ป่าแต่โคกนั่นเลย เฮาก็ไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ
กำลังไปป้าลุง
โอ้ โอ้
มากันสี่คนป้าลุงถูก
บักม่วงขึ้นมาดกแค่นี้นะ
ต้นมะม่วง โอ้น้องอเนยกินมะม่วง โรงเรียนเฮาไกลๆอยู่ปะลุงแต่สิฮอด ไกลเติบ โอ้รถใหญ่มากปะลุง
เออ บอกกับคนอื่นเขา
อ้วนกระดาษเลยปะลุง อ่าสนีฝ่ายเป็นคนขับขับรถผู้อันเนยเฮ็ดแต่ผมจอกผู้ ผู้
เนยเนยนางดีๆนะเนย หอนลาย อันนี้หอน
ทางไปโรงเรียนก็มีแต่ป่ามีแต่ ดงว่าลุงกันมีแต่โคก มีแต่ป่าไม้
ไกลเติบแล้วเนาะเผื่อเข้าโรงเรียนเนาะ
โดย
เผื่อเข้าโรงเรียนร้านไกลเติบแล้วท่านผู้ชม เอาเพราะว่าเข้ามากะเฮิงเติบแล้วยังไม่ได้ฮอดไซเลย โอเค ไปเรื่อยๆจ้าโอ้ห้างหมดแดง ห้างหมดแดงเป็นยังไม่อย่างเลย
ใกล้สิฮอดทางสามแยกแล้วป่ะลุง
ทางฮอดสามแยก
ยัง
อันนี้สามแยกไปบ้านหลังสีเขียวอันนี้สามแยกไปน้องนกเขียน แล้วก็ ทางแหวกค่ะทางบอกก็จะเป็นทางเล็กๆทางน้อยๆพี่น้องเลย เอ้ยจะเอาอัน
กำลังสิแวะป่ะลุง
ไปปลูก เด้อ
ฮอดแล้วทางสามแยก มีทางไปบ้านหลังสีเขียว นี่เฮาก็แวะแวะทางไปบ้านน้องละเคียนเนาะป่ะลุง
อันนี้สิเป็นเทียงหน้าเจ้าพี่น้องเลยยังไม่ได้ฮอดบ้านนะก่อนเขาเรียนใช่
พระเจ้านอนนา
บ่ดังๆเลยต้องพูดแต่เริ่มแรก
พระเจ้านอนนาป่ะลุง ตะเว้นก็ขึ้นแล้วป่ะลุง
แยกมา ฮอดทางแหว่แล้ว
ฮอดทางแว่แล้วป่ะลุง แว่เข้ามาก็ไปต่ออีก
ทางแหว่ร้านซาวบางเฮียน
งัวกล้วยเขาเจ้า เขาเจ้านอนนาแล้วป่ะลุง
ย่านยังลูก ย่านอะไร
อันนี้เฮ็ดแต่ผมจอก
ยับเข้ามาลูกล่ะ
กล้องมันก็อยากสั่นแหน่เด้อป้าลุง อืมก็ยังไกลเติบเนาะป้าลุงจังสิฮอด ขึ้นหัวขึ้นห้วยอีก ไปนี่ก็ขึ้นห้วยอีกเนาะป้าลุงจังสิฮอด โอ้เถียงไร่เถียงนาเขาเจ้าหลังบักใหญ่ป้าลุง ก็หน่อไม้ก็หลายหลายอยู่
อ้าวบอกลูก แล้วก็
กำลังไป
ยังลูกยังฮะยังจะอาปากโก
อาเนยก็หายอยากมานำ ก็เลยเอาเพิ่นมาเนาะอาเนยกับป้าลุง เพิ่นอยากหายอยากมานำเพิ่นอยากมาส่งเนาะป้าลุง
แล้ว
โอ้
แกะต้นไม้ แกะต้นไม้
เถียงไร่เถียงนาเขาเจ้า แต่เขาเจ้าบ่ได้นอนดอกป้าลุง นอนก็บ่หลายเนาะเขาเจ้าเข้าเมือบ้านอันนี้ก็เป็นยามแลง กำลังลงห้วยป้าลุงห้วยก็บ่ห้วยใหญ่เนาะห้วยน้อย กำลังลงห้วย ถึงห้วยแล้ว ตอนนี้ก็ฮอดไร่นาแล้วป้าลุงเลย ใส่คันนาได้บัดนี้ป้าลุง จักว่าจะนี่ป้าสิขับเสียนหรือบ่พู้ ใส่คันนาคันนาก็คันนาน้อยๆป้าลุงเป็นตาย้านตก พู้ โอ้ ได้เสยป้าลุงไต่ซื่อพู้พู้ ตอนนี้ก็แนมเห็นเฮือนเขาเจ้าเลยเนาะป้าลุงก็ ฮอดแล้วเนาะบ้านนาบ่อเฮาก็ยัง อยู่ไร่นาเขา พอเฮาวิทย์ไร่นานี่ก็สิเป็นโรงเรียนเนาะกิกกิเนาะป้าลุง ตอนนี้ก็ฮอดบ้านที่เจ้าแล้วแนมเห็นเฮือนเขาเจ้าเลยป้าลุง โอ้
อย่าไปถีบได้ อย่าไปถีบได้
ตอนนี้ก็วิทย์ไร่นาแล้วป้าลุง
อย่าเฮ็ด เฮ็ด นั่งดีๆบ่เป็น
โอ้ย รถถีบรถถีบบ้านน้องกิขี่เองเนาะป้าลุงทุกคนขี่รถถีบมา ตอนนี้ก็ฮอดแล้วป้าลุงผู้โรงเรียนน้องกิขี่ เขาเจ้าขายของ
มาหอดโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โรงเรียนเพิ่นก็จะอยู่ผังเบื้องนั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขาส่งลานอยู่ผังเบื้องนี้เนาะ อ่ะลงมาเบิ่งดูลูกมียังไงห่ออาอยู่บ่ขาวโรงเรียนน่ะ <coughs> ให้ใส่ไปยืนเฮียงกันมึงดูห่ะ ให้ใส่น้องอเนยมาโรงเรียนอยู่บ่
อันนี้ไปเขาเงียนไป ไปเขาบ่
อื
โอ้มีปื้มบ่น้องอันนี้
มมีปุ่มคักแน่อีกน้องอเนย
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
อืม เอาเอาน้องเราไปยืนหาลูก
ไปอันนี้ไปไปเขาโรงเรียนไป หาน้องอันนี้เด้อ
ห่อข้าวห่อน้ำเบิดละบ่สองคนนี่
โดย ไป
อืม
ไป
โอ้
ยากเบิ่งป่าลุง
สาวอเนย
สบายดีป่าลุงก็ถือปื้มด้วย ไปไป
สิไปไสน่ะ โรงเรียน อืมเนาะ
บ๊ายบาย บาย หาเฮาเด้อ
สาวหัวแตกก็อยากไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
เฮาเขาเฮียนรอบหนึ่งก่อน จะหาโรงเรียนตกก่อน จะขาเฮาอยู่นี่เด้อ หาเฮาเด้อ เฮาสิเขาโรงเรียนอนุบาล
โรงเรียนเพิ่นก็อยู่หั่นแหละน้องกิ๊กกี้นี่อยู่ห้องปห้า
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
น้องแก้มบุ๋มนี่ปหนึ่ง
บายเด้อป้าลุง บายเด้อ น้องอันนี้ไปเขาโรงเรียนกันเด้อ เว้าเว้าคนที่น้องน้องลุง น้องอันนี้ไปเขา
ความลดกระวังเด้อลูก ไปไปไปเอาเอาน้องมาส่งเลยความไป เอาน้องมาเอาน้องมา ไปเอาในเมื่อน้ำป้าไป
หน่อยสิ
มา
ตอนนี้หน่อยสิเออนี่
มาส่งร้านหอโรงเรียนไปที่เรียบร้อยพี่น้องเฮาก็สิเมื่อ ขุดต่อซอยพญาจ้อยก็เด้อบ้านนี้นะ
อืม
ขุดต่อแล้วก็ตอนเที่ยงก็สิมารับเอาหลานสาวอีกเนาะหลานสาวว่าโรงเรียนบ่ได้เข้ายามมาแลงว่าซะ
น้องอันนี้
เบิ่งรถในเด้อความทางนะ ไปไปความไปลูก มึงได้คู่นะมึงได้คู่ค่ะนะเห็นบ่ อันเนยอันเนยประยานคู่บ่ขนาดนั้นนะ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  คลิปนี้ก็เราขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าในเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะกล่าวคำว่าสบายดี